นี่ค่ะมาดู แก๊งกบน้อย เอ้ย กบหรือคางคก คางคกสิ แก๊งคางคกน้อย ดูมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้ยมีเป็น10ตัวเลย เพิ่งเห็น
なんか変になってしまった。
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเต็มไปหมดเลย โอ้ลูกอ๊อดน้อย อันนี้ไม่ได้เป็นลูกอ๊อดแล้วเดเป็นตัวกบแล้ว เอ้ยเป็นตัวคางคกแล้ว โอ้10กว่าตัว มองเห็นไหม นี่ในน้ำก็มี
おいな。
เยอะมากเลย
5回目があちまん。
สุโก้ยอ่ะโดดมาโดดมาอ่ะโดดเข้ากล้องโดดเข้ากล้อง
じゃあ一発目。
เคโตะอิปไปไข่ลุอิปไปทากุจัง <laughs> one two three.
欲しいの？おお。